เป็นเวลากว่า 1 สัปดาห์สำหรับการอัปเดตโลกใหม่อย่าง Yeet World นะครับ หลายคนคงรู้สึกชินชากับการปาสัตว์เลี้ยง Yeet a Pet กันแล้วครับปาเท่าไหร่ก็ไม่อาจสุดไปหยุดที่top 100สักที ผมก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือการครบรอบ 2 ปีสำหรับ Pet Simulator X นะครับ ภายในกิจกรรมนี้เราจะสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากคุณเพชรตั้นนะครับ ได้รับ gift ฟรีๆแบบนี้มาครอบครองครับผมแถมเปิดคลิปนี้ก็ยังมีโอกาสลุ้นรับ Huge Monkey Party ตัวนี้มาอีกครับทุกคนโอกาส 0.1%นะครับ แต่ก็จะต้องมีเงื่อนไขในการได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเข้ามาอยู่ในเกม แล้วเราก็จะได้รับ gift เลยนะครับ เราจะต้องรอเวลาตรงนี้ครับผมโดยทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับก็จะมีกล่องใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นมาครับ เราจะต้องวาร์ปไปตีนะครับทุกคนถ้าหากเราไม่อยากรอครับผมก็วาร์ปไปที่ hardcore ได้เลยนะครับทุกคนครับ Crystal Shop เว็บเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการ map Pet Simulator X ทั้ง gem ไข่สัญยักษ์และ game pass นอกจากนี้ยังมี toy code ของแต่งตัวสุดฮิตอีกด้วย ส่งเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอน ลิงก์เว็บและเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วาร์ปมาโลก hardcore แล้วเราก็ต้องวาร์ปไปต่อที่ Dog World นะครับทุกคนเจ้ากล่องที่จะให้เราตีนี้มันจะเกิดที่ Dog Park นะครับผมโซนแรกของ Dog World ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมวาร์ปมาแล้วไม่เจออะไรแสดงว่ามีคนตีแตกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะต้องรอเวลาครับผมยังไม่แตกนี่พูดปุ๊บตกปั๊บครับผมเมื่อสักครู่นี้มัน delay นะครับเขายังโหลด map ไม่เสร็จเลยครับผมทุกคนดูครับผมผมตีแล้วนะครับแล้วดูพลังที่ลดนะครับนี่ขนาดใส่ฮิวเกือบทั้งทีมนะครับผมทุกคน อย่างขนาดนี้นะครับผมบอกแล้วว่ากิจกรรมนี้เราจะสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากคุณเพชรตั้นนะครับไออุ่นที่ผมพูดถึงนี้ไม่ใช่อุ่นหัวใจครับผมแต่เป็นหัวร้อนครับทุกคนครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมบอกเลยว่าคุณหมดสิทธิ์ในการได้รับ gift ตรงนี้นะครับผมแล้ว gift นี้ครับโอกาสในการ drop 5% ครับผมไม่รู้ว่าเขาปรับแล้วหรือยังนะครับผมแต่ตอนแรกเนี่ย 5% ครับในการที่เราตีกล่องอันนี้กว่ามันจะแตกทุกคนดูดิ กว่ากล่องจะแตกครับผมแล้วถ้าดวงไม่ดีครับ 5% นี้ไม่ได้ gift อันนี้อีกครับผมเมื่อเราได้ gift มาแล้ว 5% ใช่ไหมต้องเปิด gift ลุ้นอีก 0.1% ครับเพื่อจะได้ฮิวตัวนี้ถามจริงเถอะพี่นี่ครบรอบ 2 ปีหรือ 2 วันครับ กิจกรรมเนี่ยยากทุกดอกแล้วบอกว่าแจกฟรีเราจะต้องหาพวกพ้องมาตีนะครับผมตีคนเดียวนี้ไม่สามารถพิชิตกล่องยักษ์อันนี้ได้จริงๆครับทุกคนแถมพิชิตไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ gift อีกหรือเปล่านะนี่ผมเปิดเลยละกันดูซิ 0.1% ถ้าออกนี่คือดวงดีเกินเอาแค่ตีกล่องตรงนี้แล้วให้มัน drop ก็พอเนี่ยทุกคน Party Monkey เป็นไงน่ารักไหม ผมว่าตัวธรรมดายังน่ารักกว่าอีกนะ แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินไปครับผม ถ้าหากว่าคุณไม่พอใจกิจกรรมนี้คุณสามารถโหวตได้ฟรีๆที่ป้ายเลยนะครับ นอกจากนี้ครับเมื่อเราได้กิฟต์มาแล้ว เราสามารถนำไปขายต่อยอดได้นะครับผมที่ Trading Plaza นะครับทุกคนลองไปดูราคากันหน่อยนะครับผม แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ย อันนี้พูดตรงๆเลยไม่โกหกคนดูนะครับ หมดสิทธิ์ในการได้กิฟต์อย่างแน่นอนครับผม เพราะกว่าเราจะฟาร์มไปโลกสุดท้ายได้นี้ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับทุกคน เราเล่นหลายวันหลายสัปดาห์เลยแหละครับผม กว่าจะไปถึงวันนั้น กิจกรรมอีเวนต์ก็คงหมดพอดีนะครับ และนี่ก็คือราคากิฟต์ที่ผมพูดถึงนะครับ 2.8 billion อยู่ประมาณนี้ค่าแล็บ 1.79 ถึง 2.19 B นะครับ มีขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไปในแต่ละวันครับผม แต่โดยรวมแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 2B กว่าๆนะครับ อันนี้ 4B ราคาสูงไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เราได้กิฟต์มาแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องขายให้หมดไปในครั้งเดียวนะครับผมจำนวนฮิวที่ออกตอนนี้กี่ตัวแล้ว ลองมาดูกันหน่อยนะครับ 283 ตัวครับ ราคาอยู่ที่ 1.18 trillion ถึง 1.45 trillion นะครับผมราคาดีใช้ได้เนื่องจากว่าจำนวนที่ออกมันน้อยนะครับ โอกาสออก 0.1% โอ้โห ถ้าไม่บอกว่าเป็นครบรอบ 2 ปีนี่ผมเชื่อเลยนะ สาบานว่านี่อีเวนต์ครบรอบ 2 ปีมีคนประมูลครับ สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมใส่ไป 1 billion ดูซิมีใครจะ bid สู้กับเราหรือเปล่า โอ้โห โดนปาดไป 1.2B ครับทุกคน งานนี้ใส่ไป 2 billion ก็แล้วกันนะ ใส่ไปเล่นๆนะครับผม 2 billion เย้ ได้มาในราคา 2 billion ครับผมทุกคน ในเมื่อเราได้มาแล้วก็เปิดไปเลย ลุ้นกันไปเลยครับผม เอาให้รู้ว่าออกแน่นอนครับ ตัวเล็กนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่โอ้โหสั่นนั้นแบบนี้ สั่นนั้นแบบนี้ สั่นทีใจแทบลั่นนะครับ ไม่ได้เพื่อน ไม่ต้องลุ้น เพื่อนก็อยากลุ้นให้เราได้นะครับผมคนนี้น่ารักจังเลย ราคา 2B กว่าสำหรับการซื้อกิฟต์นะครับทุกคน หรือว่าถ้าเราไปตีเองนะครับ ตีคนเดียวเนี่ยครึ่งชั่วโมงกว่ากว่ากล่องจะแตกนะครับ แล้วต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้กิฟต์ไหม ผมว่าเราเสียเงิน 2B ซื้อเอาเลยคุ้มกว่านะครับผม แต่ผมคงไม่ได้ซื้อเปิดนะครับทุกคน เนื่องจากว่ามันเป็น Huge Party Monkey นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างเฉยๆนะสำหรับฮิวนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่เขาชอบตัวแบบนี้นะครับ ก็อาจจะชอบเนาะก็ต้องซื้อเปิดล่ะครับผมไปลุ้นเอานะ 0.1% จะได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ 1% นะครับ 0.1% นะ เปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยมันเท่ากับเจ้านี้เลย ที่ว่าเป็น shark นะครับผมทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ว่าเป็นเครื่องบินเขียวว่าผมจำชื่อเขาไม่ได้ M10 หรือ M2 นั่นแหละครับ 580 billion ผมเจอชักโครก 25 B ซื้อมาก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็น golden ครับผมทุกคน 580 billion นะครับฮิวตัวใหม่ทำไมราคามัน drop เร็วขนาดนี้นะครับร่วงลงมาเร็วมากทุกคนจำได้ไหมช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยราคายังพุ่งเลย 1 ทีอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ออกมา 1,200 ตัว ผมคิดว่าหลังจากที่สิ้นสุดอีเวนต์นี้แล้วนะ น่าจะไม่ถึง 5,000 ตัวอยู่ประมาณ 4,000 กว่าๆโอ้เจอ FC ด้วยขอบคุณครับผม แต่งตัวเป็นมะพร้าวน่ารักเชียว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหกรรมกล่องยักษ์ทะลักโลกครับผมทุกคนกล่องโคตรเยอะเลยครับ แต่ไม่มีคนตีไม่รู้คนไปไหนหมดครับผมคิดว่าเขาน่าจะไปโยนสัตว์กันหมดที่ยีดเวิร์นะครับทุกคนนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เรา warp มาที่โลก Dog World แล้วมัน lag หรือว่ากระตุกนะครับ เนื่องจากว่าเจ้ากล่องยักษ์นี้มัน drop ลงมาเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ เจ้ากล่องยักษ์มันจะ drop ลงมาทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผู้พัฒนาเขาปรับตรงนี้ไปยังแต่คิดว่าน่าจะปรับไปแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยวันแรกที่เกมอัปเดตเข้ามานะครับผมกล่องยักษ์ drop ลงมาทุกๆ 1 ชั่วโมง พอมัน drop ลงมาแล้วมันไม่มีคนตีนะครับ คนเขาไปโยนสัตว์เลี้ยงที่โลกใหม่ยีดเวอร์กันหมดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ากล่องยักษ์นี้เต็ม map เลยนะครับผม warp มาเนี่ยไม่รู้ว่าจะตีกล่องไหนก่อนดีนะครับโหแล้วแต่ละกล่องก็พลังเท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่มีการ random ครับ กว่าจะตีแตกใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกล่องหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าไม่มีคนตี คนเขาไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีการปรับไปแล้วนะ ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองตีให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับผม เอ้า นี่ไงทุกคน มีร่องรอยของคนตีไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผม แสดงว่าคนที่เขาตีก่อนผมไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่สู้นะครับอย่าว่าแต่เขาเลยผมก็ไม่สู้เหมือนกันนะครับ ดูดิ ดูกว่าจะตีรถแต่ละทีนะครับ โอ้โห ค่าพลังพี่จะโหดไปไหนนะครับผม นี่ไง มีร่องรอยของคนตีเกือบทุกกล่องเลยทุกคน อันนี้ก็มี นี่ก็มีนะครับ นี่ก็มี นี่ก็มี ไม่มีใครตีแล้วกล่องตรงนี้ผมคิดว่าถ้าผู้พัฒนาจะทำแบบนี้นะครับ ช่วยปรับค่าพลังของกล่องเนี่ย ให้มันน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันยัง random อยู่ใช่ไหม ถ้าคุณตีกล่องแตกแล้วคุณต้อง random ว่าจะได้ gift ไหมเนี่ยทำให้กล่องมันแตกง่ายกว่านี้ อันนี้น่าจะมีคนเล่นเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับผมที่อีเวนต์อัปเดตครบรอบ 2 ปีตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ไม่ค่อยได้มีคนสนใจอะไรมากนะ แล้วก็ตัวที่ได้เนี่ยมันก็เฉยๆนะ มันไม่ได้น่ารักอะไรมากมายนะครับสำหรับ Monkey Party ถ้ามันน่ารักแบบโอ้โห มาเป็นม้ายูนิคอร์นม้าพูนี่ฟุ้งฟิงเอฟเฟกต์กระจายเต็มแบบเนี่ยแน่นอนครับ แม้จะตียากขนาดนี้คนก็ยังมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เฉยๆนะครับ เหมือนพวกตัวปาร์ตี้ก่อนหน้านี้ที่เราได้กันฟรีๆเลยนะครับ ยังมีเงื่อนไขไม่ได้ยากขนาดนี้เลยนะครับทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาบ่นแบบเบาบางนะครับผมขำๆนะ อีเวนต์ครบรอบ 2 ปีนะครับผม 2 ปีหรือ 2 วันเนี่ยทุกคนก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ